ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
อีฟเปิดใจหลังศาลนัดสืบพยานคดีกานต์ แซนวิชไลฟ์สดไล่จากกรณีศาลนัดสืบพยานในคดีที่อีฟแม็กซิมหรืออภิญญาภัทรวรทรัพย์เป็นโจทยื่นฟ้องการวิภากรสุขพิมายภรรยาเสกโลโซหรือเสกสรรสุขพิมายเป็นจำเลยที่หนึ่งและอดีตภรรยาเสกโลโซแซนวิชประภาดาโชติกวนิชเป็นจำเลยที่สองกรณีร่วมมือกันไล่อีฟออกจากบ้านพร้อมทำการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กให้ประชาชนรับรู้ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยอีฟได้ยื่นฟ้องทั้งสองคนไว้คนละสองข้อหา หนึ่ง ข้อหาข่มขืนใจในส่วนที่มีการร่วมกันบุกไปที่บ้านและไล่อีฟออกจากบ้าน สอง ข้อหาหมิ่นประมาทจากที่ทางการไลฟ์สดและมีข้อความบางช่วงบางตอนส่อไปในทางหมิ่นประมาทนั่นเอง ซึ่งทางด้านอีฟอภิญญาผู้เป็นโจทก์ก็เดินทางมาร่วมพร้อมกับคุณแม่ในขณะเดียวกันการวิภากรจำเลยที่หนึ่งและแซนวิชประภาดาจำเลยที่สองก็ได้เดินทางมาสืบพยานในวันนี้ด้วย ซึ่งจำเลยทั้งสามคนหลังจากออกมาจากศาลก็เดินทางกลับบ้านทันที แต่ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับคุณอีฟถึงการดำเนินคดีขั้นต่อไปถึงความคืบหน้าว่าโดยการนัดสืบพยานจากจำเลยทั้งสองคนก็ผ่านไปด้วยดี ใช้เวลาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที รวมแล้วเกือบ หก ชั่วโมง ส่วนตัวแล้วจากการฟังคำให้การของจำเลยทั้งสองคนก็บอกว่ามีหลายอย่างที่ถูกพูดเพียงแค่มุมของเขา แต่อย่างไรก็ตามหลักฐานซึ่งเป็นคลิปไลฟ์สดที่ตนนำมายื่นค่อนข้างที่จะชัดเจน สามารถดำเนินคดีกับทั้งสองคนได้ เมื่อถามว่าณเวลานี้ยังมีโอกาสไกล่เกลี่ยกันได้ไหมอีฟก็บอกว่าวันนี้ศาลได้ถามแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีที่ทั้งสามคนฟ้องกันเองจะไกล่เกลี่ยกันไหม ซึ่งอีฟก็ให้เหตุผลว่าด้วยเวลาที่ผ่านมาปีกว่ามันหมดช่วงเวลาที่จะต้องมาไกล่เกลี่ยกันแล้ว พร้อมกับยืนยันว่าคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายอย่างเดียว และไม่ยินดีรับเงิน เจ็ด ล้านบาท เพื่อจบคดีตามคำแนะนำของทนายความฝั่งจำเลยก่อนหน้านี้ที่เคยเสนอมานอกจากนี้อีฟบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวตนและจำเลยทั้งสองคนก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกัน ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ หรือการแสดงจิตสำนึกผิดใดๆ จากทั้งสองคน และไม่มีความประสงค์ที่จะอยากคุยกันด้วย เนื่องจากตนมองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ ดังนั้นใครที่ทำอะไรไว้ก็ควรได้รับผลของการกระทำนั้น เช่นเดียวกับเสกโลโซ ตนก็เปิดใจหลังเกิดเหตุการณ์ไม่มีการพูดคุยอะไรกัน เพราะไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกันอีกแล้ว สุดท้ายอีฟก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงแก่ตนมาก แต่วันนี้ไม่ได้จมปลักกับเรื่องราวนี้แล้ว พร้อมเดินหน้าต่อไป หลังจากนี้ศาลได้มีการนัดฟังคำแถลงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบสามนาฬิกาที่ศาลมีนบุรี